สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกค่ะ คลิปนี้เป็นภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายค่ะ เราจะพูดถึงดาวสี่ดวงที่มีอิทธิพลกับการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยก็หนึ่งปีค่ะถึงจะขยับย้ายตำแหน่ง โดยที่เราจะแบ่งเป็นสามช่วงเวลานะคะ ให้คุณได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ช่วงแรก มกราคมถึงกุมภาพันธ์ ยังไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาว ช่วงที่สอง มีนาคมถึงกันยายน มีการขยับของดาวทั้งหมดสามดวงค่ะ เริ่มที่ดาวเสาร์วันที่หนึ่งมีนาคม ดาวมฤตยูวันที่แปดมีนาคม และพระพฤหัสวันที่สิบเก้าเมษายน อิทธิพลของดาวชุดนี้มีผลถึงสิ้นปีนะคะ ช่วงที่สาม สามเดือนสุดท้ายของปีค่ะ ตุลาคมถึงธันวาคม ดาวราหูย้ายวันที่สิบแปดตุลาคม อิทธิพลของดาวโดยรวมทั้งสี่ก็จะให้ผลที่แตกต่างออกไปจากช่วงที่สองค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกนะคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ เป็นสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฉะนั้นในส่วนนี้จะขออนุญาตสรุปพอสังเขปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านผสมกับดาวดวงอื่นๆในคลิปรายเดือนอีกครั้งหนึ่ง ลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ค่ะ เป็นผู้ซึ่งรักในศิลปะแล้วก็ความยุติธรรม ช่วงเวลานี้อาจจะยังต้องประสบกับเรื่องหนักๆรอบตัวอยู่นะคะ แต่ก็อีกแค่สองเดือนค่ะ อะไรที่หนักๆก็จะเริ่มค่อยเบาบางลง สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ในภายภาคหน้าค่ะ ช่วงนี้อาจจะยังมีความยุ่งยากในการที่จะต้องคอยตามเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ การที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคค่ะ แต่ในด้านดีก็มีนะคะ บางท่านมีภาระเรื่องหนี้สิน คุณก็ยังคงรับมือได้อยู่ค่ะ ถูกใส่ร้ายในเรื่องต่างๆ คุณก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ถ้าคุณมีการแข่งขันต่อสู้หรือว่าประมูลอะไร ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เอาชนะคู่แข่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดๆที่ผ่านเข้ามา คุณสามารถฝ่าฟันได้ทั้งหมดค่ะ ดาวพระพฤหัสต่อสู้อยู่ในภพเรือนของตัวเอง สู้ยังไงก็ชนะนะคะ แค่ว่าคุณจะต้องออกแรงก่อน ในภพอรินี้คุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆค่ะ แต่สุดท้ายคุณก็จะได้มาในที่สุด ความได้เปรียบของคุณคือจะเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาค่ะ มีเหตุให้ต้องเข้าไปจัดการหรือว่าเป็นธุระแก้ปัญหาในครอบครัวค่ะ ทุกเรื่องที่อยู่ในความดูแลของคุณ ยกตัวอย่างนะคะ มีความขัดสนในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเข้าไปแบกรับภาระ หรือว่าถ้าจะซ่อมแซมปรับปรุงบ้าน ก็อาจจะเจอผู้รับเหมาที่ทำงานไม่ถูกใจ หรือว่าทำให้งบบานปลาย ถ้าจะซื้อที่ดินก็มีปัญหาเรื่องการโอน การถูกบุกรุกล้ำเส้น หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้าน ซื้อรถใหม่ก็อาจจะเจอปัญหาจุกจิกค่ะ หรือผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ไม่สบาย ท่านใดที่ทำธุรกิจการสืบทอดกิจการจากครอบครัว ระวังเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยนะคะ หรือไม่บางท่านก็ต้องจากครอบครัวไปทำงานที่ไกลๆ สภาวะนี้จะเริ่มเบาบางลงหลังจากวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม อิทธิพลของดาวชุดนี้จะให้ผลถึงสิ้นปีนะคะ แต่ที่ระบุไว้ที่เจ็ดเดือน เพราะว่าดาวราหูจะย้ายช่วงเดือนตุลาคม ก็จะทำให้มีความพลิกผันค่ะ การพยากรณ์ก็จะแตกต่างออกไป ส่วนในช่วงนี้เราจะเริ่มกันที่ดาวเสาร์นะคะ ขยับจากภพพันธุเข้าภพปุตตะ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดีมากนัก แต่ว่าอะไรที่หนักๆก็จะเริ่มเบาบางลงในหลายๆเรื่อง ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นหยิบจับทำอะไร ก็จะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ อาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าซะทุกอย่าง ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ตามลักษณะของดาวเสาร์ มีความยาวนานแล้วก็ยืดเยื้อ มีโอกาสพบช่องทางหารายได้ใหม่ๆ หรือว่าท่านใดที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตรงใจเท่าที่ควร ผลจะดีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับทักษะจรของดาวแต่ละท่านด้วยค่ะ และด้วยความที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ทุกๆการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะมีผลกับครอบครัวด้วยค่ะ บางท่านหยุดเรียนไปก็จะได้กลับไปเรียน บางครอบครัวอาจจะได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มนะคะ ไม่เป็นบุตรเป็นหลานก็อาจจะได้สะใภ้ลูกเขย บริวารจะมีความดื้อรั้นแล้วก็มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ ที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือจัดการ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ค่ะ สำหรับดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชค ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปค่ะ เข้ามาอยู่ในภพปัตตนิ พระพฤหัสเล็งลัคนา แผ่รัศมีของความมั่นคง เข้มแข็ง ความเจริญก้าวหน้า ความมีพลังไปทั่วทั้งจักรราศีเลยค่ะ เรื่องร้ายๆทั้งหมดก็จะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี การได้คู่หุ้นส่วนที่ดี ได้เจ้านายที่สนับสนุนส่งเสริม ทำดีเริ่มมีคนมองเห็นแล้วนะคะ มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานที่ท้าทายความสามารถมากขึ้น ทำให้คุณได้ใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ การพบเจออาชีพหรือว่ารายได้พิเศษตามความถนัดความสามารถของแต่ละคน ยิ่งท่านใดที่ทักษะจรเป็นเดชเป็นสีก็จะยิ่งส่งเสริมนะคะ ชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดี สำหรับท่านใดที่มีปัญหาติดขัดเรื่องของคดีความ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมค่ะ ครอบครัวมีความมั่นคง มีความรักสามัคคีกันดีค่ะ สามารถพูดคุยปรึกษากันได้มากขึ้น ที่เคยถูกใส่ร้ายก็จะมีความเข้าใจกัน มีโอกาสได้โชคใหญ่ๆตามระดับวาสนา แต่ว่าอาจจะถูกเบียดเบียนโดยพระเสาร์นะคะ ดีได้ก็อาจจะดียังไม่สุด เพศตรงข้ามสนับสนุนส่งเสริม ร่วมหุ้นลงทุนในช่วงนี้กลับดีค่ะ ทิศทางให้ผลที่ดีมากกว่าร้าย แล้วก็ช่วยลดอำนาจความร้ายของพระราหูจร คุณย่อมมีความสบายอกสบายใจมากกว่าช่วงต้นปีแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้คุณยังมีความทุกข์หนักอยู่ ให้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะคะ ว่าพระพฤหัสทักษาจรของคุณเป็นกาลกินี แล้วก็ทุกๆวันเกิดทักษาจรจะเปลี่ยนค่ะ ฉะนั้นทุกท่านมีโอกาสที่จะได้รับทั้งอานิสงส์ที่ดีและก็ร้ายจากดาว สำหรับดาวมฤตยูนะคะ ที่จะอยู่กับคุณไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ความก้าวล้ำทันสมัย ภพที่แปดนี้นะคะ เราจะนึกถึงการจบ จากพลัดพราก ความขัดแย้ง แตกแยก การสูญเสีย ความลึกลับ ความยุ่งยากที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกทรัพย์สิน หลายเรื่องนะคะ ในชีวิตจะวนเวียนมาถึงจุดที่ว่ามานี้ จากที่รักใคร่ก็จะเริ่มขัดแย้ง จากเป็นปกติก็อาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย เป็นได้ทั้งกับตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ถ้าคุณร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใคร ระวังปัญหาการถูกโกงการถูกเอาเปรียบนะคะ การพลัดพรากจากครอบครัว จากคนอันเป็นที่รัก เป็นได้ทั้งจากเป็นแล้วก็จากตายค่ะ หรือว่าจากครอบครัวไปนานได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้ ทุกเหตุปัจจัยค่ะ สามารถส่งผลได้ทั้งในด้านดีแล้วก็ร้าย การได้รับมรดกที่คุณไม่อยากได้ หรือว่าเป็นมรดกที่สร้างความขัดแย้งให้กับคนในครอบครัว อย่าไปค้ำประกันใดๆให้ใครทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณทำไปแล้ว ระวังจะนำปัญหามาให้ค่ะ หรือว่าการถูกกลั่นแกล้งจากผู้มีอำนาจที่เหนือกว่า งานที่ถูกโฉลกกับภพเรือนนี้นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายทุกรูปแบบ การเอาของเก่าเก็บมาทำให้เกิดประโยชน์ มีที่ดินว่างเปล่าก็ปล่อยให้เช่า การได้พบเจอคนที่ถูกใจเป็นต่างชาติ การเดินทางไกลเพื่อไปศึกษาต่อ หรือว่าถ้าคุณอาจจะมีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับ โหราศาสตร์ มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในเรื่องของงานค่ะ เช่นเคยทำงานที่บ้านก็อาจจะออกไปทำงานข้างนอก หรือว่าคุณใช้ชีวิตที่อยู่ต่างแดนก็กลับมาอยู่บ้านเกิด ในตำแหน่งนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ครอง ยังหมายรวมถึงการเงินของคู่ครองคุณด้วยค่ะ ที่จะมีความพลิกผัน ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ผลของมฤตยูดูจะขัดแย้งกับพระพฤหัสใช่ไหมคะ คุณฟังไม่ผิดค่ะ เพราะว่าภายในเจ็ดปีนี้สำหรับมฤตยูสามารถเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ พูดตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ ความเป็นมฤตยูจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆสะสมพลังงาน ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ค่อยๆก่อตัว เมื่อใดที่ปัจจัยหลายๆอย่างพร้อม เมื่อนั้นคุณถึงจะเห็นผลที่ได้จากดาวมฤตยูค่ะ ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ส่วนมันจะไปถึงจุดเปลี่ยนเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ดาวดวงอื่นๆก็จะให้ผลที่สอดคล้องตรงกันพอดี ดาวราหูที่สถิตอยู่ในราศีเมษภพปัตตนิ ราหูเล็งลักษณ์นะคะ อิทธิพลของดาวในตำแหน่งนี้คือการได้ลาภผลจากสิ่งเก่าๆค่ะ เช่นได้เช่าห้องหรือว่าสถานที่ค้าขายต่อจากคนอื่น แต่ว่าคุณก็จะต้องปรับปรุงแก้ไขพอสมควรค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดี การเป็นพนักงานชั่วคราวมานานเพิ่งจะได้รับการบรรจุ หรือว่าการได้พบเจอคนที่ถูกใจจากแดนไกล การทำธุรกิจติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาผลกำไรดีขึ้น แต่ก็มีปัญหาตามมามากให้คุณต้องเข้าไปแก้ไข เนื่องจากเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ อย่างไรก็จะให้ผลทั้งในด้านดีแล้วก็เสีย แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่กุมร่วมกันอยู่ จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีมากกว่าค่ะ สรุปในช่วงที่สองนี้นะคะ เรื่องดีแล้วก็ร้ายสามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ แต่จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีแล้วก็ความสำเร็จมากกว่า ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะตีคู่กับคุณไปตลอดทางก็ตาม แต่ก็มองว่าความสำเร็จหลายอย่างรอคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายๆมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ตรงกันข้ามค่ะ การงานของคุณจะค่อยๆขยับก้าวหน้ามากขึ้น ใจเย็นๆนะคะ จะเริ่มมีโอกาสที่ดี แค่ว่าพยายามทำทุกๆโอกาสที่ได้มาให้ดีที่สุดค่ะ มาถึงช่วงที่สามนะคะ สามเดือนสุดท้ายของปี ตุลาคมถึงธันวาคม ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของดาวราหูที่ย้ายเข้ามาสถิตในราศีมีนภพอลิ เป็นการโคจรครบรอบ สิบแปด ปีของดาวราหูนะคะ ที่อยู่ในภพที่หก ตำแหน่งนี้จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ เหมาะที่คุณจะบริหารจัดการแล้วก็คลี่คลายในเรื่องของหนี้สิน ทำหนี้เสียให้กลับมาเป็นปกติ หรือว่าการขอปรับดอกเบี้ยที่สูงให้ลดลง การวางแผนเรียนต่อหรือว่าสอบแข่งขัน คุณควรจะสู้แล้วก็ทุ่มเทให้มากในช่วงเวลานี้นะคะ การได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวบาปเคราะห์ที่จะให้คุณ อิทธิพลของดาวจะส่งผลที่ดีก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาต่อสู้คดีความ คุณจำเป็นที่จะต้องต่อสู้อย่างหนักเช่นกัน เพราะว่าอริศัตรูหรือว่าอุปสรรคของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ คู่แข่งการสอบ คู่คดีความ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ อย่าผิดใจกับใครโดยไม่จำเป็นนะคะ และคุณจะได้รับโชคลาภตามลำดับวาสนาของคุณ สรุปช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ดูจากทิศทางการให้คุณให้โทษของดาวเสาร์ ราหูและก็พระพฤหัสแล้ว ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับลัคนาราศีตุลค่ะ ตั้งหลักแล้วก็วางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นปีนะคะ จะได้ช่วยผ่อนแรงคุณในภายภาคหน้า และสำหรับดาวมฤตยู ทิศทางของดาวเราจะอ้างอิงจากดาวศุกร์ค่ะ เจ้าเรือนที่มฤตยูไปสถิตอยู่ โดยที่จะอ่านดาวดวงอื่นๆประกอบเพื่อให้เห็นแนวทางที่จะเป็นไปในระหว่าง เจ็ด ปีต่อจากนี้ ไว้รอติดตามกันกับคลิปรายเดือนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ